สารคดี แอละแบมากับบริทนี่ สมิท การล่วงละเมิดกับการป้องกันตัว State of Alabama versus Brittany Smith ฉายทาง Netflix ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นสารคดีที่นำเสนอเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงชีวิตอันยากลำบากของบริทนี่ สมิท ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงช่วงเวลาที่ชีวิตของเธอนั้นเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิงหลังเหตุการณ์สังหารคนเพื่อปกป้องตัวเอง ในประเด็นที่กล่าวถึงชีวิตในวัยเด็ก การแต่งงาน การมีลูก การสูญเสีย และการเสพยาเสพติดจนถึงการเสียสิทธิในการเลี้ยงดูลูก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่มันซับซ้อนและลึกซึ้ง โดยสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบที่หล่อหลอมตัวตนและการกระทำของบริทนี่ครับ สารคดีเรื่องนี้นะฮะสะท้อนถึงวงจรของการตกอยู่ในความทุกข์ของบริทนี่ที่ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวของเธอเท่านั้นนะฮะแต่ยังสะท้อนถึงปัญหาทางสังคมของการถูกกดขี่และความไม่ยุติธรรมที่ผู้หญิงเนี่ยต้องเผชิญจากกฎหมายของรัฐครับ ในช่วงวัยเด็กบริทนี่เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับมีความขัดแย้งและการถูกกระทำด้วยความรุนแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจสิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อสภาพจิตใจของเธอในระยะยาวเลยครับ ทำให้เธอเนี่ยมีความอ่อนไหวต่อปัญหาสังคมและการแสวงหาการสนับสนุนจากครอบครัวและคนใกล้ชิดในแบบที่ไม่ถูกต้องนะฮะ การขาดความมั่นคงทางจิตใจและสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษในวัยเด็กนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลให้เธอประสบปัญหาในชีวิตเมื่อโตขึ้นครับ และเมื่อบริตนี่โตขึ้นเธอก็ตัดสินใจแต่งงานโดยหวังว่าจะเป็นหนทางสู่ความสุขและความมั่นคงแต่การแต่งงานของเธอนั้นกลับไม่ได้ราบรื่นตามที่เธอคาดหวังเอาไว้นะครับปัญหาภายในครอบครัวการขัดแย้งการใช้ความรุนแรงในครอบครัวกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคู่เธอเนี่ยมีลูกครับแต่การเป็นแม่ในสภาวะเช่นนี้กลับเพิ่มความตึงเครียดและความกดดันมากขึ้น การดูแลลูกในขณะที่เธอต้องเผชิญกับปัญหาความรุนแรงในครอบครัวนั้นส่งผลให้บริตนี่เนี่ยไม่สามารถมีชีวิตที่สมดุลได้ และเหตุการณ์ที่สะเทือนใจที่สุดในชีวิตของบริตนี่ก็คือการสูญเสียลูกคนที่สี่ของเธอที่มีชีวิตหลังจากการคลอดเพียงแค่ไม่กี่วันซึ่งทำให้เธอนั้นต้องจมดิ่งในความเศร้าและความรู้สึกผิดนะครับ การสูญเสียที่ไม่สามารถฟื้นฟูได้ทำให้เธอนั้นเข้าสู่ช่วงเวลาที่มืดมนอย่างแท้จริงบริตนี่ก็เริ่มหันไปใช้ยาเสพติดเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดทางจิตใจมันไม่เพียงแต่ทำลายสุขภาพของร่างกายแต่ทำให้เธอนั้นตกอยู่ในวงจรของการติดยาและไม่สามารถหาทางออกจากปัญหานี้ได้ ทำให้เธอไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้อย่างเท่าที่ควรจะเป็น บ้านช่องก็รกรุงรังเสียหน้าที่การงานที่ดีและท้ายที่สุดครับเธอก็สูญเสียสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกสามคนให้กับทางสังคมสงเคราะห์ไปเลี้ยงดูแทนนะครับ แต่ไม่นานครับ การที่เธอได้เห็นพ่อและแม่คนอื่นเนี่ยเล่นกับลูกๆของพวกเขา และการที่เธอเนี่ยเล่นกับลูกๆของคนอื่น ทั้งๆที่เธอเนี่ยก็มีลูกเป็นของตัวเอง แต่ก็ไม่สามารถจับต้องได้ ทำให้ความตั้งใจที่จะหวนกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกตินั้นจึงเกิดขึ้นครับ เธอจึงเลิกใช้ยา เริ่มทำงาน ทำความสะอาดบ้านช่อง และการได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกอีกสามคนกลับคืนมาเป็นสิ่งที่เธอนั้นปรารถนาอย่างที่สุด เธอจะต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ให้ได้ บริตนี่ตัดสินใจที่จะเลิกยาและเข้ารับการบำบัดเพื่อการฟื้นฟูสภาพร่างกายและจิตใจของตนเอง แม้จะเป็นกระบวนการที่ยากลำบากและเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่การพยายามหลุดพ้นจากการติดยานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เมื่อทุกครั้งที่เธอรู้สึกอยากกลับไปหามัน เธอจะนึกถึงหน้าลูกเสมอ เธอก็เริ่มฟื้นฟูสภาพจิตใจและร่างกาย กลับมาใช้ชีวิตอย่างมีวินัย เข้าโปรแกรมการบำบัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอนั้นสามารถเป็นแม่ที่ดีได้อีกครั้ง และหลังจากที่บริตนี่สามารถหยุดยาเสพติดและเข้าสู่ชีวิตปกติได้ เธอก็เริ่มกระบวนการทางกฎหมาย เพื่อต่อสู้เพื่อสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกของเธอกลับคืนมา แม้กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยจะใช้เวลายาวนานและเต็มไปด้วยความซับซ้อน แต่บริตนี่เนี่ยยังคงมุ่งมั่นที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อพิสูจน์ว่าเธอนั้นเป็นแม่ที่มีความรับผิดชอบ และมีศักยภาพที่จะเลี้ยงดูลูกให้ได้อย่างดี และหลังจากที่ชีวิตของบริตนี่เนี่ยเริ่มเข้ารูปเข้ารอยนะฮะ เธอคิดถึงการสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและมีความสุขสำหรับลูกๆ ซึ่งนำมาสู่ความคิดที่จะซื้อลูกหมาจากทอดไดอันเพื่อนของเธอ เธอหวังว่าสุนัขนั้นจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่กำลังจะสร้างและจะเป็นเพื่อนเล่นให้กับลูกของเธอ อย่างไรก็ตามครับ ความคิดนี้ก็กลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่มันพลิกผัน เมื่อเธอต้องพบกับประสบการณ์ที่มันเลวร้ายในคืนหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตของเธอนั้นไปตลอดกาล ในวันที่ สอง มกราคม ปี สองพันสิบแปด ทอดได้โทรศัพท์ไปหาบริตนี่ว่าเขามีปัญหาเรื่องรถที่มาส่งเขา เขาจึงจำเป็นจะต้องขอนอนที่บ้านของเธอบริตนี่ไม่อยากให้เขาเข้ามา แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ จึงอนุญาตให้เขามานอนในบ้านได้เพียงแค่ห้องรับแขกเท่านั้น และเธอก็ขับรถไปรับเขาที่สนามเด็กเล่นแห่งหนึ่งในจุดที่นัดหมาย เมื่อมาถึงบ้านครับ ไม่รู้ว่าทอดเนี่ยหัวเสียมาจากไหน ทำร้ายบริตนี่อย่างรุนแรงหลายครั้ง บีบคอเธอ และก็ล่วงละเมิดทางเพศเธอ ส่งผลกระทบทางจิตใจอย่างมากกับบริตนี่ เธอตกอยู่ในสภาพจิตใจที่ชอกช้ำและหวาดกลัว หลังจากเหตุการณ์ล่วงละเมิดผ่านไป บริตนี่พยายามจะรักษาความสงบของตัวเอง และโทรศัพท์หาแม่ของเธอเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ทอดก็ชอบขู่ว่าหากแจ้งเรื่องนี้กับใครหรือตำรวจเขาจะฆ่าเธอ เวลาห้าทุ่มบริตนี่จึงโทรศัพท์ไปหาแม่ และก็บอกให้ขับรถมาหาเธอที่บ้านเพราะอยากได้บุหรี่ แม่บอกว่าไม่มีเงินซื้อให้ แต่บริตนี่ก็บอกว่าเธอมีเงิน ขอให้แม่ขับรถมาหาที่บ้านเท่านั้น เธอพยายามทำตัวเป็นปกติ แม้ภายในจิตใจนั้นจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทุกข์ แม่ของเธอตอบรับแต่ก็ไปด้วยตนเองไม่ได้ จึงให้คริสแมคคัลลี่น้องชายของเธอรีบขับรถไปที่บ้านของเธอแทนคริสแมคคัลลี่เป็นคนขับรถพาไปที่ร้านขายของเพื่อไปซื้อบุหรี่ตามที่บริตนี่ขอ โดยมีท็อดนั่งไปด้วย บริตนี่มีความสับสนและความหวาดกลัว จึงไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวกับน้องชายของเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เธอทำได้แต่เพียงแค่เก็บความรู้สึกและเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับเธอเอาไว้ แต่ในที่สุดครับ เมื่อถึงร้านขายของ เธอก็ตัดสินใจที่จะบอกพนักงานของร้านเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเธอเธอบอกว่าถูกล่วงละเมิดและถูกทำร้ายร่างกายในคืนนั้น พร้อมกับเขียนชื่อของเธอ ชื่อของท็อดคนที่ทำร้ายเธอ และก็ส่งให้กับพนักงาน เธอบอกว่าให้แจ้งตำรวจ จากนั้นเธอก็เดินกลับมาขึ้นรถของคริส และขับรถกลับไปที่บ้านของเธอ ระหว่างทางคริสเนี่ยก็เริ่มสงสัยในสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่สาวของเขา แต่ก็นั่งนิ่งเอาไว้รอจังหวะเข้าไปในบ้านก่อน เขาคิดว่าดีนะที่เขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบพกปืนตลอดเวลา หากคืนนี้เกิดเรื่องไม่ดีขึ้น เขาอาจจะต้องได้ใช้มัน เวลาหนึ่งนาฬิกาตรงของเช้ามืดวันที่สามมกราคมปีสองพันสิบแปด เมื่อมาถึงบ้านคริสเนี่ยก็เริ่มเจรจากับท็อด แล้วก็บอกว่าเขาเห็นรอยฟกช้ำทั่วร่างกายของพี่สาว เขาก็ได้ชักปืนออกมา วางไว้บนโต๊ะในห้องครัว และก็บอกว่าหากไม่พูดออกมา เขาจะใช้มันกับท็อด ท็อดก็ไม่กลัวครับ และก็รีบวิ่งพุ่งเข้าใส่คริสแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งสองคนนะฮะก็ปลุกปล้ำกันไปมา จนคริสเนี่ยพลาดท่าถูกท็อดบีบคออย่างรุนแรง เมื่อบริตนี่เดินเข้ามาเห็นสถานการณ์ เห็นน้องชายนั้นกำลังจะขาดใจ เธอจึงรีบไปคว้าปืนที่วางอยู่บนโต๊ะ หันปลายกระบอกชี้มาที่ท็อด บอกให้เขาหยุดทำร้ายร่างกายของน้องชายเธอ แต่ก็ไม่หยุดครับ เธอจึงเหนี่ยวไกไปสองนัด ท็อดก็ล้มลงกับพื้นและสิ้นใจทันที หลังจากเหตุการณ์ยิง บริตนี่จึงตั้งสติและก็โทรไปหา เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อรายงานเหตุการณ์ เธอตกอยู่ในอาการตกใจและสับสนเกี่ยวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น เธออ้างว่าน้องชายของเธอเนี่ยเป็นคนที่ยิงท็อดเพื่อช่วยชีวิตเธอ ในขณะเดียวกันเธอก็พยายามอธิบายว่าเหตุการณ์นั้นเป็นการป้องกันตัว เพื่อหยุดไม่ให้ท็อดนั้นทำร้ายร่างกายเธอเพิ่มเติม และรวมถึงเป็นการป้องกันไม่ให้ท็อดล่วงละเมิดเธอด้วย เธอก็เชื่อว่าการที่เธอกับน้องชายต่อสู้และใช้ปืนนั้นก็เป็นการป้องกันตัวอย่างถูกต้องตามกฎหมาย การต่อสู้ในชั้นกฎหมายอยู่ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ เริ่มขึ้นเมื่อบริทนี่ สมิทถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมท็อดไดอัล ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะอ้างว่าเป็นการป้องกันตัวตามกฎหมายก็ตาม แต่ในกรณีนี้กลับกลายเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนขึ้น เนื่องจากรัฐอลาบามามีกฎหมายที่ชื่อว่า Stand Your Ground ซึ่งอนุญาตให้ใช้กำลังเพื่อการป้องกันตัวในบ้านของตัวเองได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องถอยหนี แต่ผู้พิพากษาและอัยการเห็นว่าเธอนั้นไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเธอถูกคุกคามในขณะที่เกิดเหตุการณ์ยิง ในชั้นต้นนะครับ บริทนี่เนี่ยก็ได้ต่อสู้ในศาลโดยอ้างว่าการกระทำของเธอนั้นเป็นการป้องกันตัวภายใต้กฎหมายของรัฐ แต่อัยการเนี่ยโต้แย้งว่าเธอกับน้องชายใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ เธอไม่สามารถหลบหนีหรือหาทางอื่นได้หรือ ข้อเท็จจริงต่างๆก็ถูกนำมาใช้ในชั้นศาลครับ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าเธอเนี่ยถูกตัดสินว่ามีความผิดในคดีนี้หรือไม่ การต่อสู้ในชั้นศาลนั้นยืดเยื้อและเต็มไปด้วยความตึงเครียด บริทนี่นั้นต้องเผชิญกับความท้าทายทั้งจากอัยการและจากกระบวนการทางกฎหมาย ทนายของเธอก็พยายามอธิบายถึงความรุนแรงและการถูกข่มขู่ที่เธอต้องเผชิญในคืนนั้น รวมถึงการที่เธอนั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต่อสู้เพื่อป้องกันชีวิตของตัวเอง ทั้งผลจากการตรวจสอบทางร่างกายยังพบว่าบริทนี่นั้นมีบาดแผลที่ถูกทำร้ายร่างกายกว่า สามสิบ แห่งและถูกล่วงละเมิดครับ และในระหว่างที่ท็อดกับคริสต่อสู้กัน คริสก็เป็นฝ่ายเสียเปรียบจึงทำให้บริทนี่เนี่ยตัดสินใจยิงท็อดเพื่อยุติการถูกทำร้าย และในขณะที่ฝ่ายตรงกันข้ามนะฮะกลับพยายามโต้แย้งว่ามีวิธีอื่นที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงถึงขั้นฆ่าคน ทั้งยังนำเรื่องของการโทรศัพท์แจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ว่าเธอแจ้งความเท็จว่าน้องชายของเธอนั้นเป็นคนยิง ทั้งๆที่เธอนั้นเป็นคนยิงเอง ซึ่งภายหลังนะฮะเธอได้บอกกับตำรวจว่าที่พูดไปนั้นก็เพราะว่าเธอกลัวกลัวว่าถ้าหากเธอเนี่ยเป็นคนยิงนะฮะ เธอจะไม่ได้พบหน้าลูกของเธออีกต่อไป และในตอนที่คริสรับว่าเขาเป็นคนยิงก็เพราะว่าเขาไม่อยากให้พี่สาวติดคุกครับ แต่สาเหตุสำคัญที่สุดที่ทางผู้พิพากษากับอัยการต้องดำเนินคดีให้โทษสูงสุดกับบริทนี่ก็เพราะว่าเธอให้การสับสนในคืนนั้นนะฮะ เธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกล่วงละเมิดหรือไม่เพราะแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง บอกว่าเธอนั้นเพียงแต่ถูกเขาพยายาม แต่ในภายหลังครับ เธอกลับคำให้การว่าถูกเขาล่วงละเมิด และที่สำคัญนะฮะ การตรวจร่างกายด้วยแพทย์เนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนว่าถูกล่วงละเมิดหรือไม่ ทำให้อัยการและผู้พิพากษาเชื่อว่าเธอนั้นแจ้งความเท็จครับ บริทนี่ต้องผ่านการตรวจสอบจากสื่อและความคิดเห็นของสาธารณชน ซึ่งทำให้เธอเนี่ยรู้สึกกดดันไปอย่างมาก ทนายของเธอก็ได้แต่บอกว่าการที่เธอไม่รู้แน่ชัดว่าถูกล่วงละเมิดหรือไม่ ก็เป็นเพราะกลไกทางสมองของเธอนั้นอาจปิดกั้นเหตุการณ์สะเทือนใจนั้น จนเธอไม่สามารถบอกได้ว่าถูกล่วงละเมิดหรือไม่ครับ ส่วนความคิดเห็นของสาธารณชนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะฮะ ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย บางคนเห็นใจบริทนี่โดยมองว่าเธอเนี่ยเป็นเหยื่อของการล่วงละเมิดและการใช้ความรุนแรง เธอมีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวและชีวิตของเธอครับ แต่เธอเนี่ยก็ไม่ควรถูกลงโทษสำหรับการป้องกันตัวเองด้วย ในขณะที่อีกฝ่ายนะฮะมองว่าเธอเนี่ยใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ และควรจะมีการดำเนินการที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีการสังหารครับ คดีนี้นะฮะก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ทางกฎหมาย Stand Your Ground และระบบยุติธรรมที่ดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มครองเหยื่อผู้หญิงในสถานการณ์เช่นนี้ดีพอ ในสหรัฐอเมริกา ฝ่ายหญิงที่ถูกกระทำนะฮะมักเสียเปรียบฝ่ายชาย จนเมื่อเธอเนี่ยป้องกันตัวเองจนทำให้ฝ่ายชายเนี่ยเสียชีวิต แต่ศาลเนี่ยมักตัดสินว่าผู้หญิงเป็นฝ่ายผิด และรับโทษสูงสุดเสมอ แม้จะมีกฎหมาย Stand Your Ground แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยมักไม่ได้ประโยชน์จากกฎหมายนี้เลยครับ ในที่สุดนะฮะบริตนีย์ สมิธเนี่ยก็ยอมรับข้อเสนอของอัยการ รับสารภาพในข้อหาคดีฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ซึ่งจะมีโทษน้อยกว่าการฆ่าคนโดยเจตนาครับ ทั้งที่เธอเนี่ยไม่อยากยอมรับนะฮะ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่วิธีการเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เธอเนี่ยกลับมาหาลูกของเธอได้โดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายครับบริตนีย์ สมิธก็ถูกตัดสินให้มีความผิดในคดีฆาตกรรมท็อดไดอัลถูกตัดสินจำคุก ยี่สิบ เดือน แต่ก็ได้รับโทษจำคุกที่มันลดลงนะฮะ และการปล่อยตัวหลังจากการใช้เวลาในคุกไม่กี่เดือนเอง โดยให้เธอเนี่ยอยู่แต่ในบ้านของตัวเอง และห้ามออกนอกบ้านของเธออย่างเด็ดขาดนะครับ การตัดสินในครั้งนี้นะฮะยังคงสร้างการถกเถียงในวงกว้างว่ากฎหมาย Stand Your Ground หรือกฎหมายสิทธิป้องกันตัว นั้นมันครอบคลุมถึงกรณีนี้ด้วยหรือไม่ และทำให้สังคมนั้นตั้งคำถามเกี่ยวกับวิธีการป้องกันตัวในสถานการณ์ความรุนแรงที่มันซับซ้อน โดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับเพศหญิงและการถูกล่วงละเมิด กรณีนี้ของบริตนีย์ สมิธเป็นการเปิดประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการป้องกันตัวสำหรับเหยื่อที่ถูกการล่วงละเมิดทางเพศ และความท้าทายในการใช้กฎหมาย Stand Your Ground ซึ่งอนุญาตให้ใช้กำลังเพื่อป้องกันตัวในสถานการณ์ที่ถูกคุกคาม อย่างไรก็ตามครับ ในกรณีนี้นะฮะ แม้บริตนีย์เนี่ยจะใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัว แต่ด้วยกระบวนการทางกฎหมาย กลับทำให้เธอเนี่ยต้องเผชิญกับข้อหาฆ่าคนตายและโทษจำคุก ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความไม่ชัดเจนของกฎหมายในการปกป้องเหยื่อความรุนแรงทางเพศ ที่มักจะมีสถานการณ์ที่มันซับซ้อน บทเรียนจากกรณีนี้ก็คือความสำคัญของการใช้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิทางกฎหมายและการป้องกันตัวอย่างถูกต้อง การให้ความช่วยเหลือที่ผู้ถูกล่วงละเมิดนั้นควรจะเน้นไปที่การเข้าถึงความช่วยเหลือที่ทันท่วงทีและการสนับสนุนจากระบบกฎหมายที่ยุติธรรม เราควรสร้างสังคมที่เข้าใจและปกป้องเหยื่อความรุนแรงทางเพศอย่างเต็มที่ เพื่อทำให้พวกเราและสังคมเนี่ยมีความมั่นใจและมีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตอย่างสงบสุขนะครับหากคุณชอบการเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสารคดีอาชญากรรมของเรานะฮะ ก็สามารถให้กำลังใจด้วยการกดไลค์คลิป กดติดตามช่อง กดแชร์ กดกระดิ่งได้ด้วยนะครับ และถ้าใครนะฮะต้องการจะสนับสนุนรายได้ของเราโดยตรงนะฮะ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ แล้วก็เลือกจำนวนเงินตามความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ